สวัสดีครับอนุชาครับมอนิเตอร์วันนี้เราจะส่งนะครับรถขุดหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์ สี่จุดห้า ตันยี่ห้อ KOBELCO นะครับรุ่น เอ เค ศูนย์สี่ห้า SR นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับ lot number โอ หนึ่งหกห้าหนึ่งนะครับเราเตรียมจะส่งมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดนครพนมนะครับคือลูกค้าเนี่ยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อการสินค้ารายการนี้เอาไปใช้งานเกี่ยวกับงานส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นพวกงานสวนงานในฟาร์มนะครับงานในท้องไร่ท้องนาประมาณนี้นะครับคือลูกค้าเองเนี่ยดั้งเดิมก็มีจุดประสงค์นะครับมือเป็นรถไซส์พวกสามตันสามตันห้าสี่ตันแต่ตอนนี้คือสินค้าผมช่วงนั้นอาจจะไม่ได้มีตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับคือลูกค้าก็เลยเห็นว่ารายการนี้มาเพิ่งลงมาจากเทเลอร์นะครับเมื่อมาสักหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับคือลูกค้าก็เลยเห็นว่าสินค้ารายการนี้ลงมาก็เลยมีความสนใจนะครับที่ผมเปิดขายในราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับคือลูกค้าก็เลยตัดสินใจไม่รอช้านะครับคือจองประจำกับตัวนี้ไว้นะครับทางร้านเราก็จะมีการเก็บงานเช็คระบบนะครับคือเก็บรั่วเก็บซึมเช็คเรื่องความร้อนเป็นถ่ายของเหลวนะครับมีพวกโซ่นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยตรงไหนเราไม่ดีเราเช็คให้ใหม่หมดเลยพูดง่ายๆครับคือทั้งคันเนี่ยถ้าสภาพเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนตรงไหนเนี่ยเราเช็คเราตกแต่งให้หมดนะครับเราก็มีการทำสีนะครับรวมบริการจัดส่งฟรีนะครับค่าของแถมนะครับรวมไปถึงพวกค่าแวะค่าภาษีต่างๆนี่เราจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่าง นะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับคือสินค้ารายการนี้ขอย้ำอีกทีจบในราคานะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับสำหรับยี่ห้อ KOBELCO รุ่น เค นะครับศูนย์สี่ห้า SR นะครับคือรายการนี้ครับที่เราทำคลิปมาวันนี้ก็เพื่อต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รับทราบนะครับว่าคือรถเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับคือพร้อมที่จะส่งได้แล้วอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าและว่าจะจะให้ผมเนี่ยจะส่งเมื่อไหร่นะครับอะไรยังไงนะครับแต่ต้องบอกนะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับคือลูกค้าเนี่ยจองเมื่อตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับจนเก็บงานเก็บรายละเอียดเป็น story นะครับคือวันนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ว่าจะจัดส่งนะครับแต่ทีนี้คือขึ้นอยู่ความพร้อมของลูกค้าอีกทีหนึ่งเพราะวันนี้เราทำคลิปเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้นะครับคือว่ารถเสร็จเรียบร้อยเนี่ยออกมาหน้าตาเช่นนี้เช่นนี้นะนะครับอ่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมคลิปพร้อมๆกันนะครับไปกันเลย